สุ่มไอดีหมัดไม่มีเกลือ งบ 49 บาท ดูดิผมจะได้หมัดอะไร มาดีมาดีมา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  เฮ้ย ได้หมัดมังกรว่ะทุกคน เข้าไอดีมาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ เว็บแจกไอดีทุกวันสุ่มตอนปล่อยจะได้เลย
และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายด้วย ราคาถูกมาก เพจร้านก็มีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมมีแจ็คนะฮะอยู่ในเกม Free Fire นะผมแล้ววันนี้นะ Free Fire นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเสื้อคอเต่าคลาสสิกนะครับผมพร้อมลายใหม่นะ ก็จะเป็นตู้แบบนี้นะครับผม ก็คือจะมี โอกาสได้ชุดถาวรแล้วก็มีโทเค็นเอาไว้แลกชุดด้วยนั่นเองประมาณนี้เลยก็จะมีเสื้อคอเต่าสีดำนะผมซึ่งคอเต่าสีดำเนี่ยผมมีแล้วนะตอน นานแล้วนะประมาณตั้งแต่เกมเปิดแรกๆครับตอนที่มันแจกฟรีครั้งแรกนะครับผมคือผมไปล่ามาแล้วผมก็ได้มานะครับผม แล้วก็เป็นคอเต่าสีขาว คนก็นิยมใส่เหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่ใส่สีดำเนาะแต่ว่าตอนนี้คอเต่าจะไม่มีคนใส่ละแต่คนก็ใส่สีขาวกันประมาณเนี้ย คอเต่าสีดำแบบมีลายนะผม แบบ มีลายเพิ่มเติมนะผมมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เท่ากับคอเต่าธรรมดานะผมมันก็แค่แบบ เพิ่มลายตกแต่งลายนะผมอันนี้ก็เป็นแบบ คล้ายๆเสื้อของยามาโตะนะแล้วก็หมวกนะผมหมวกอะไรก็ไม่รู้นะดูเนี่ย เป็นแบบผ้าฮูดนะผมแล้วก็แว่นตรงแว่นตาเนาะแล้วก็ เฮ้ยคอเต่าแบบลายอะไรก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์แบบคล้ายๆแบบ ฮูดนั่นแหละ กางเกงยีนรัดรูปนะผมแล้วก็รองเท้าฮี โคตรเท่นะผมแล้วก็เสื้อผู้หญิงนะต่างๆนานานี่ มันก็แล้วก็มีของแบบของเช่านะ ของเช่าแล้วก็ของกะกะแล้วก็โทเค็นนะผมประมาณนี้ ก็เหมือนเราสุ่มครบ30ครั้งเนี่ยเราก็จะได้การันตีของถาวร1ชิ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็เรามาตรงที่เราแรกนะครับผมก็ โอ้โห แสดงว่าโอกาสมันเนี่ยได้น้อยมากๆเลยนะผมถึงจะ drop นะ แต่ถ้าเราสุ่มได้ครบเนี่ยน่าจะการันตีนะผมว่าจะได้ไอ้ใบเนี้ยที่เอามาแลกชุดนะผม โอเคเสื้อสีขาวก็แลก4โทเค็นนะครับสีดำก็3โทเค็นนะครับผม เสื้อแขนสั้นสีขาวก็2โทเค็นนะครับผมหมวกต่างๆนานาก็ ไปดูกันเลยนะดูกันเองเนาะว่ามันมีอะไรเนาะ ก็แนะนำนะครับผมก็สุ่มสัก4รอบใช่ไหมฮะก็เอาเสื้อตรงคอเต่าสีขาวดีกว่านะผมเพราะว่าคอเต่าสีขาวเนี่ยใส่กับ อะไรก็เท่นะอันเหมือนกันปะ ผมใส่กับหัวขาวแล้วก็หน้ากากไฟนะผมคือมันเหมาะกันมาก นะครับผมก็ สุ่ม1ครั้ง8เพชรนะผม5ครั้ง40เพชรนะผมถือว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยนะผมแต่ก็มีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะเกลือนะผมเพราะว่าเขาใส่เกลือมาเต็มตู้เลยนั่นเอง กิจกรรมนะผมก็เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะผม14วันเนาะ15วันนั่นแหละอยู่ตั้งแต่วันที่16นะครับผมวันนี้แหละแล้วก็ถึงวันที่30มิถุนายนนะครับผม ก็เหมาะสมสำหรับสายไฮไลท์ที่ต้องการชุดสวยๆเสื้อสวยๆธรรมดาธรรมดานะครับผมเหมาะมากเลย เนี่ยผมมีตัวสีดำแล้วผมก็ไม่ต้องการตัวอื่นแล้วแหละเพราะว่าปกติคอเต่าผมก็ไม่ค่อยใส่อยู่แล้วนะในชีวิตจริงนะผมก็ไม่ใส่นะคอเต่าอ่ะมันต้องออกอีเวนต์นะอะไรเงี้ยถึงต้องใส่ นะครับผมเป็นของที่เรียบง่ายเนาะ ก็ ใครนะผมหมดเท่าไหร่หมดน้อยหมดเยอะนะผมก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ใครนะผมที่อยากเติมเพชรเติมเพชรผ่านเขาเรียก UID นะผมก็อย่าลืมนะลูกเกอร์โซนนะผมโอ๊ยเสียงเป็นไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเองครับไปแล้วครับบ๊ายบายวู้ฮู้